ก็กลับมาพบกันกับตอนที่สอง เรื่อง องคุลิมาลในตอนที่หนึ่งนั้นก็ได้เล่าถึง กำเนิดอหิงสกะไปแล้ว ก็เรื่องราวก็ดำเนินมาจนถึง พวกลูกศิษย์ด้วยกันในสำนักก็พากันอิจฉา ก็เลยจัด แบ่งออกเป็นสามกลุ่ม กลุ่มแรกก็ไปเล่าให้อาจารย์ฟัง ยุแยงอย่างนั้นอย่างนี้ อาจารย์ก็ไม่เชื่อ แล้วก็ไปอีกกลุ่มที่สองห่างกันสักหน่อยนึงไปอีกกลุ่มที่สอง ก็ไปเล่าอีก อันนี้ก็ไม่เชื่อแต่ว่าใส่ใส่ใส่ไฟเนี่ยไปด้วย เรื่องของแม่ แต่ก็ ก็ยังไม่ไม่เท่าไหร่ กลุ่มที่สามนี่ ปรึกษากับกลุ่มที่สองไปบอกเออพอพูดเรื่องแม่แล้วเนี่ย อาจารย์น่ะแกมีปฏิกิริยาเลยว่าอย่างนั้นไอ้กลุ่มที่สามไปก็ ไปใส่ไฟตรงเรื่องนี้เลยเรื่องแม่นี่เลย เหตุผลเพราะว่า อหิงสกะเนี่ยเป็นคนดีมีสัมมาคารวะเวลาแม่ของอาจารย์ของอหิงสกะมาแกก็จะพี่นอบพี่เฒ่าเคารพ พูดจา คุณแม่ครับคุณแม่ครับอย่างนี้ตลอดแล้วคุณแม่แกก็เอ็นดูเอ็นดูเหมือนกับอาจารย์เอ็นดูนั่นแหละคุณแม่ก็เอ็นดูเหมือนลูกเหมือนหลาน ก็เอาเรื่องนี้แหละ ไปใส่ไฟ อาจารย์ก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเรื่องนั้นแต่ว่าก็อดคิดไม่ได้ เพราะว่าดันไอ้พวกกลุ่มที่สามนี่มาบอกว่าได้ยินเสียง อาหิงสกะนั่งคุยกันในที่ลับลับลับตาแต่ไม่รับหูไปนอนฟังดู เหมือนกับแม่ของอาจารย์เนี่ยกับอหิงสกะจะมีอะไรกัน ลักษณะเหมือนเล่าว่าเนี่ยมันถ้าจะอยู่ถ้าจะเอาแม่มาเป็นอยู่ด้วยเลยออกหน้าออกตานี่ก็ติดปัญหาที่อาจารย์นะคือลูกของแม่ แม่ก็เลยว่าเดี๋ยวไม่เป็นไรจะไปวางยาอะไรประมาณนี้เราเป็นฉากเป็นตอนในความจริงไม่มีหรอก ก็มาเล่าอาจารย์ก็กลัวลูกศิษย์ เริ่มกลัวลูกศิษย์ละสิต่างงานนี้ ก็เลยเรียกมา โดยแม่เรื่องแม่นี่เป็นเรื่องสำคัญนะบุพการี ก็เลยใช้ใช้วิธี บอกให้อหิงสกะเนี่ย ไปพูดจาฉอเลาะอะไรพวกนี้อหิงสกะคนไม่ทำอะไรก็รู้สึกว่าเอ๊ะอะไร เออเออเอาก็ฟังฟังอาจารย์สอนอย่างนั้นสอนอย่างนี้หลักการวิธีการเหมือนพวกท่านอ่านในหนังสือสั้น อันนั้นเรียกว่าหนังสือสั้นนะหนังสือเสียงของแท้เพราะเป็นตัวหนังสือแล้วก็มีเสียงต่างๆเป็นบทความสั้นๆก็อ่านอ่านอ่านได้แล้วก็ฟังเพลงนิดหน่อยเนาะ การเนื้อหาก็เป็นแบบที่แกะดำกำลังเล่าอยู่ตอนนี้แหละ ก็ คุยไปคุยมาก็บอกอาจารย์ ครับจริงๆแล้วผมเคารพแม่ของอาจารย์เนี่ยเป็นแม่บังเกิดเกล้าเลยนะเป็นแม่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะผมจากบ้านจากเมืองมาไกล ก็มีแต่อาจารย์ เป็นพ่อแม่เนี่ยถือว่าเป็นย่าเลยจะให้ผมไปทำอย่างนั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ทีนะ เอ้าอาจารย์ว่าเนาะ จะได้รู้วิชาสูงสุดนี่คือรูปฌานสมาบัติสี่นะ รูปฌานสมาบัตินี่อันดับแรกมันต้องเรียนรูปสมบัติก่อน รูปสมบัติมันจะประกอบไปด้วยกามคุณห้าไฟราคะไฟโทสะไฟโมหะทั้งหมดเนี่ยมันเกิดจากรูป รูปสมบัติทั้งนั้นนะ อาจารย์ให้เหตุผล คืออาจารย์ตอนนี้เริ่มไม่เชื่อลูกศิษย์แล้วจะพูดยังไงก็จะหว่านล้อมแล้ว ลูกศิษย์ก็ฟังฟังไม่อยากเถียงอาจารย์ ก็ ก็ทำตามนั่นแหละแต่ทำตามก็กระซิบบอกแม่บอกโอ้ยหัวเราะขำๆแม่ก็ได้ได้ยินความคิดลูกอย่างนั้นก็ ก็สมเพชพอไปเชื่อลูกศิษย์อีกที่เขาอิจฉาอหิงสกะแกก็ไม่ว่าแล้วเออตามนั้นแหละไอ้ไอ้หนูเอ้ยไม่เป็นไรหรอก นะ นั่นคือที่มา อ่า ก็ผ่านไปหลังจากนั้นก็ไม่เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรอ๋ออันนี้เรื่องนี้ตกไปแต่มันยังมีอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องกลัวอหิงสะ อหิงสกะจะฆ่าตัวเองเนื่องจากว่า อหิงสกะเป็นคนที่ฉลาดมาก บอกวิชาทีเดียวเนี่ยรู้หมดเลย ต่อไปจนหมดไส้หมดพุงจริงๆก็หมดไส้หมดพุงแล้ว ตอนนี้ แหมเราก็ไว้ใจสอนซะเยอะเลยอาจารย์คิดเนาะ สอนซะเยอะเลย แล้วเงี้ยไม่มีอะไรจะสอนทำไงดีวะเกิดมันศิษย์มันล้างครูขึ้นมาหรือมันเกิดไปเป็นอย่างที่ไอ้พวกลูกศิษย์พวกนั้นมันพูดเราแย่แน่ ออกอุบายจะฆ่าอหิงสกะ แต่ถ้าจะฆ่าเองโดยคนที่มีความรู้นักปราชญ์ปัญญาดีนี่เขาไม่ทำเองอยู่แล้ว เขาต้องหาวิธี คิดอยู่หลายตลบคิดไปคิดมาคิดมาคิดไปคิดไปคิดมา เออ ให้เขาฆ่าตัวเองดีกว่า ให้เขาฆ่าตัวเองดีกว่า จากนั้นก็เลยเรียกอหิงสกะมาพออหิงสกะมาถึงปรากฏเล่าให้ฟังว่า วิชาอาคมที่อาจารย์สอนให้กับเธอนั้นก็ครบทุกส่วนทุกทุกกระบวนแล้ว แต่ว่า อาจารย์เองก็มีวิชาที่เป็นวิชาสุดยอดเคล็ดลับถ้าจบวิชานี้คือเหนือโลก สักเท่ากับมหาเทพพระอิศวรพระศิวะเลยเป็นวิชาชั้นสูงของพระศิวะคุณว่าอย่างนั้น มีฤทธานุภาพสูงมาก ก็ไม่คิดจะถ่ายทอดสอนใครแต่อาจารย์ก็เริ่มแก่ชะแลวัยไปแล้ว เนาะก็ไม่รู้จะตายเมื่อไหร่ก็เห็นแต่อหิงสกะนี่แหละจะเป็นตัวแทนต่อไป แต่มันมีเคล็ดลับวิธีเพราะว่าวิชานี้เป็นฤทธิ์ของพระอิศวร ท่านผู้สร้างและผู้ทำลาย อาจารย์ก็เลย ก็คิดหนักใจอยู่ไม่รู้ว่าอหิงสกะอยากจะเรียนไหม อหิงสกะได้ยินอย่างนั้นก็ อ่าแล้วอาจารย์คิดว่าผมควรจะเรียนไหม ก็ ถ้าให้อาจารย์ ให้ความเห็นนะ เธอลองคิดถึงมหาจักรพรรดิยิ่งใหญ่ไหม ยิ่งใหญ่สิอาจารย์ใช่อันนี้ใหญ่กว่ามหาจักรพรรดิ ครองโลกได้เลยที่อาจารย์ไม่ขึ้นไปถือครองพวกนั้นอาจารย์ก็ ก็พอแล้ว ก็รู้ว่าวันหนึ่งจะได้เจอกับเธอนี่แหละก็เลยคิดว่าเธอเหมาะสมที่จะเป็นผู้เรียนแต่มันมีข้อแม้นิดหน่อยคือเธอจะต้องไป แม่มันก็ลำบากเนาะเพราะชื่อเธอก็แปลว่าผู้ไม่เบียดเบียนเธอไม่น่าจะทำได้หรอก เรื่องอะไรเหรออาจารย์ คือ เนื่องจากคาถานี้มันวิชาเนี่ยมันเป็นวิชาของพระศิวะเป็นผู้ทำลาย พระอิศวรฉะนั้นเนี่ยเป็นวิชาของมหาเทพองค์มหาเทพฉะนั้นเราต้องบวงสรวงด้วยชีวิตคน หนึ่งพันคน เราต้องไปฆ่าคนให้ได้หนึ่งพันคนเพื่อบวงสรวง แล้วก็เอานิ้วนั้นมาเก็บไว้ เพื่อจะได้จำได้ไงจะได้ไม่ไม่ไม่เกินกว่าสัจจะเราถ้าเกิดเราฆ่าเกินนั้นขึ้นมาเดี๋ยวก็จะเป็นปัญหาใหญ่ ก็คือเป็นบาปเป็นกรรมฉะนั้นถ้าเราถ้าเรียนก็ต้องแต่ง ขอเรียนกับพระอิศวรอาจารย์ก็จะครอบให้แต่ว่าห้ามเกินหนึ่งพันนะให้พอดีแล้วก็กลับมาอาจารย์จะสอนให้ถือว่าครอบได้แล้ว ด้วยความเป็นอหิงสกะเป็นผู้ถ้ารู้ต้องรู้ให้ถึงที่สุด ไม่ใช่อยากเด่นอยากดังอยากอะไรหรอกแต่ว่าแหมมาเรียนขนาดนี้จากบ้านจากเมืองขนาดนี้ แหมจะเหลืออย่างวิชาเดียวฆ่าคนเหรอ อืม ก็คิดว่าชีวิตนี่นี่อาจารย์พูดนะก็คิดว่าชีวิตพวกนั้นเป็นชีวิตผูกพันที่จะเป็นฐานกำลังแม่ทัพนี่กว่าจะได้เมืองมาได้ทหารล้มตายเป็นเรือนแสน นี่เธอจะขึ้นไปครองอำนาจเป็นมหาจักรพรรดิแห่งโลกนะสูงกว่ากษัตริย์ทั้งหลายเนี่ย แหมแค่พันคนนะอหิงสกะลองตรึกตรองดู เมื่ออหิงสกะได้ฟังอย่างนั้นก็ ตัดสินใจเรียนครับอาจารย์ว่าอย่างนั้น จากนั้นก็เตรียมตัวเตรียมชุดเตรียมอุปกรณ์ต่างๆเพื่อที่จะออกไปฆ่าคน แน่นอนที่สุดว่าอหิงสกะนั้นเป็นลูกของนักบัณฑิตหรือนักปราชญ์ แม้จะไปฆ่าคนที่ไม่รู้จักโดยสุ่มสี่สุ่มห้าก็ยังไม่กล้าเดินเข้าไปในเมืองมันจะโอ้โหดร้ายเกินไป ก็เลยไปแอบยืนซุ่มอยู่ตามป่า มีคนหลงมาก็ฆ่าฆ่าฆ่าเสร็จก็เลยต้องตัดนิ้วไว้คล้องคอเอามามามานับนะ เอาไว้นับว่าจะได้ไม่ขาดไม่ลืมถ้าจะไปท่องเอาจำเอาฆ่าไปกี่คนก็ไม่รู้ นะก็เลยใช้วิธีเอา ถ้าเราฆ่าได้ครบเนี่ยหนึ่งพันคนได้นิ้วครบหนึ่งพันเนี่ยนะ เราก็จะนิ้วมันจะไม่ได้ได้ไม่เน่าไม่งั้นมันก็จะเน่าก็ต้องรีบฆ่า อหิงสกะเที่ยวเข็นฆ่าผู้คนในเมืองในป่าในชายป่าชายชายหมู่บ้านชายเมือง จนผู้คนพากันกลัวไม่กล้าออกไปชายนอกเมืองก็พากันอยู่แต่ในเมือง เอ๊ไม่มีใครเลยไอ้สิงสกะไม่ไหวแล้วไป บุกเข้าไปในเมืองฆ่าแหลกลานเลยมาได้ฆ่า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 จนได้ครบเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นิ้ว เหลือนิ้วเดียว เฮ้ ชาวเมืองกลัวหมดได้ยินตัวปิดประตูไม่มีใครออกมาไม่มีคนประมาณเคอร์ฟิว เอายังไงล่ะสิงหสกะคิดนอนคิดทำยังไงอีกนิ้วที่เหลือเก้าสิบเก้า เก้าร้อยเก้าสิบเก้าเราครบแล้วถ้าทิ้งต่อไปก็จะเน่า อืม เอ๊ะ คนที่ไม่กลัวเราใครวะ โอ้ แม่ไง นั่นไงนั่นไง อาหิงสกะนึกได้โอ้คนที่ไม่กลัวเราเราจะเป็นโจรโหดร้ายขนาดไหนแต่คนที่ไม่กลัวเราคือแม่ของเรา เอาละงานนี้อหิงสกะเดินทางเดินรถกลับบ้านเพื่อจะไปฆ่าแม่ตัวเองเอานิ้วอีกนิ้วหนึ่ง เพื่อที่จะคิดคิดในใจว่าถ้าแม่ตายเพราะเราแล้วเราเรียนรู้เป็นมหาจักรพรรดิชั้นสูงแม่ก็ต้องได้ขึ้นสวรรค์คิดอย่างนั้น เดินทางไป ในขณะเดียวกันนั้นพระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นั่ง เจริญญาณอยู่ ก็ตรวจตราดูไปในสัตว์ใดที่เกี่ยวข้องกับพระองค์ถ้าพระองค์จะได้ไปโปรดปรากฏเห็น โอ้ โอ้ผู้ชายตัวนี้เป็นผู้มีบุญสูงเกิดจากดาวฤกษ์ถึงจะเป็นดาวโจรก็ช่างโอ้มีบุญเป็นมหาสามารถเป็นพระอรหันต์สำเร็จได้นี่เพียงแต่ถูกแนะด้วยอาจารย์ที่ที่ไม่ดีถูกคนพาลแนะนั่นเอง เท่านั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ เสด็จโดยพระยานนะไม่ใช่เดิน ว่าไปซึ่งเป็นขณะเดียวกันที่อหิงสกะกำลัง หลอกแม่ออกมาป่าได้กำลังจะฆ่าแม่แม่ก็วิ่งหนีล้มกันวิ่งวิ่งหนีแต่นี่แม่วิ่งก็ล้มนะผู้หญิงวิ่งนะวิ่งไม่ได้วิ่งตั้งหน้าตั้งตาวิ่งนะวิ่งไม่ใช่วิ่งแข่งนะวิ่งไปก็มองลูกไปสงสัยว่าอะไรสิงลูกก็วิ่งไป สักครู่หนึ่ง องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เสด็จลงมาท่ามกลางขณะที่นางกำลังล้มอยู่ แล้วก็ยืนขวางไป อหิงสกะโอ้ดีดีดีเลยดีเลยไม่ต้องฆ่าแม่แล้วนี่ฆ่าไอ้หัวโล้นนี่แหละอ่าฆ่าไอ้หัวโล้นนี่แหละฆ่าไอ้พระองค์นี่แหละ เท่านั้นแหละอ้าวดีเลยมึงมาก็ดีแล้วกูไม่ต้องฆ่าแม่กูกูทำใจยากอยู่ริ้วริ้วริ้วจะฆ่า หัวดาบก็วิ่งแต่เดิน แหมท่านทั้งหลาย ไอ้ร่างกายหยาบดินน้ำลมไฟสังขารมันจะทู่ยานได้ยังไงยานก็ลอยไปเหมือนกับเราไล่ผีนั่นแหละ วิ่งยังไงก็ไม่ทันก็อยู่แค่คืบแค่วาแค่เอามีดเงื้อมไปถึงก็ไม่ถึงปลายมีดอ่ะไม่พอจะตายได้โอ้ยวิ่งนั่น โอ้ย เหนื่อยหยุดเถอะท่านหยุดเถอะท่านหยุดหยุดอยู่นี่นะหยุดอยู่นี่นะตะโกนนะหยุดอยู่นี่นะหยุดนี่นะ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยกล่าวว่า เราหยุดแล้วอหิงสกะ เธอนั้นเล่า ที่ยังไม่หยุด เราตถาคตหยุดแล้วอหิงสกะ เธอเองนั่นละ ที่ยังไม่หยุด เธอเป็นผู้ที่ถูกครอบงำ ด้วยคนพาล หลอกใช้ ไม่ใช่อุปนิสัยใจคอเธอ เธอเป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยสติปัญญา มีบุญญาธิการสูงมากล้น จนผู้คนในสำนักของเธอต่างอิจฉา พากันให้ร้ายป้ายสีเธอจนอาจารย์ของเธอนั้นระแวงแล้วก็หลอกให้เธอมาเที่ยวฆ่าคนอย่างนี้ไงเล่าอหิงสกะ อหิงสกะได้ยินอย่างนั้นเอ๊ะ รู้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงว่าเรามาฆ่าคนเพราะอาจารย์บอกรู้ทุกเรื่องเลย ท่านเป็นใครนั่นคือคำถามอหิงสกะถาม เราคือผู้ที่จะมาพาเธอไปในแดนแห่งทิพยญาณที่สูง วิชาแปดนั้นเรามีมาก่อนแล้ว เรามีวิชาที่ทำให้ไม่ต้องตายไม่ต้องเกิดไม่ต้องแก่ ไม่ต้องเวียนว่ายตายเกิดเลยเรามีวิชาที่เป็นสุขโดยฝ่ายเดียวเธอปรารถนาอยากจะเรียนหรือไม่ มันมีวิชางี้ด้วยเหรอท่านหลอกหรือเปล่า เธอดูสิเธอวิ่งเหนื่อยขนาดใดเธอก็ยังไม่ทันเราไม่ใช่หรือ เออใช่ นี่ไงเราได้สำแดงให้เธอดูแล้วว่า วิชาเหล่านี้มันวิเศษกว่าผู้คนเธอเคยเห็นใครผู้ใดทำได้เยื่องนี้หรือไม่เล่าอหิงสกะ เออ ไม่มี ใช่ใช่โอ้ท่านผู้เจริญท่านผู้เจริญสอนโยนดาบทิ้งเลย สาธุโอ้ท่านผู้เจริญโปรดรับข้าพเจ้าเป็นศิษย์โอ้ยนึกผิดหันไปดูแม่โอ้ยรู้สึกเสียใจ แล้วจากนั้นองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็หยุดลงแล้วก็หันมาโปรดอหิงสกะว่า หากเธอปรารถนาอยากจะเรียนกับเราให้เธอจงทิ้งของที่เป็นศาสตราวุธทั้งหมดแล้วหมอบลง แล้วก็หันกลับไปกราบมารดาเธอเสียเถิด แล้วว่าตามเรา หลังจากนั้นอหิงสกะก็หันกลับไปหามารดาแล้วไปกราบที่มารดา แล้วก็ว่าตามองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดังนี้กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม กรรมอันใดที่ข้าพเจ้าได้พลั้งพลาดแล้ว ต่อคุณพระมารดา ต่อคุณพระบิดา ต่อคุณผู้ที่ร่วมเกิดแก่เจ็บตายแม้กระทั่งสัตว์เล็กน้อยข้าพเจ้าขออโหสิกรรมนั้นกับพวกท่านเถิด ข้าพเจ้าปรารถนาจะบวชในศาสนาของพระตถาคต ขอพวกเท่าทั้งหลายจงอนุโมทนากับข้าพเจ้าเถิด อหิงสกะก็กราบตามเสร็จก็กราบ โอ้ยแม่ก็ดีใจโอ้ยเอามือเอื้อมมาลูบที่หัวโอ้ยดีใจจริงๆแล้วก็กราบองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้น นางดีใจน้ำตาไหลกอดลูกโอ้ยดีใจมาก หลังจากนั้นอหิงสกะก็หันมากราบที่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าขอถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เพราะตอนนั้นมีครบแล้วนี่ มีครบทั้งสามแล้วพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้วแต่ว่ายังบวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาเหมือนเดิม องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เลยประกาศต่อ อหิงสกะในครั้งนั้นว่า เธอจงเป็นภิกษุ มาเถิด อหิงสกะนั้นเป็นผู้ไม่เบียดเบียน เธอจะเป็นผู้ไม่คล้องมาลัยชีวิต เป็นผู้ไม่คล้องความทุกข์ความทรมานของสรรพสิ่งต่อไป นับแต่นี้ต่อไปเธอจะเป็นผู้ที่ช่วยเหลือผู้คนทั่วสารทิศน้อยใหญ่นะ องคุลิมาล เธอจงเป็น ภิกษุมาเถิด เธอจงเป็นภิกษุมาเถิด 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 ก็จบ เรื่องขององคุลิมาลไว้แต่เพียงเท่านี้ก็ฝากท่านทั้งหลายที่เข้ามารับฟังแสดงความคิดเห็นติชมได้ที่ด้านล่าง มีความคิดเห็นประการใด อยากให้ปรับปรุงแก้ไขเรื่องอะไร เสียงชัดเกินชัดหรือเปล่า ก็สามารถกด ข้อความไว้ด้านล่างนั้นได้ แกะดำคัมภีร์ชีวิตถ้ามาอ่านดูอันไหนที่พอแก้ไข ก็จะแก้ไขปรับปรุง มีหลายคลิปที่แกะดำคัมภีร์ชีวิตก็งดไม่ให้แสดงความคิดเห็น เพราะว่าบางเรื่องมันเป็นการถ่ายทอดอารมณ์เกรงว่าท่านทั้งหลายผู้ที่ไม่รู้อะไรก็จะมาแสดงความเห็นแต่สำหรับคลิปนี้ แกะดำ คัมภีร์ชีวิตเปิดโอกาสให้ทุกทุกท่านที่ได้ฟังสามารถกดความเห็นได้นะ ความสุขสวัสดีทั้งหลายที่มีในสากลโลก ขอความสุขสวัสดีนั้นจงบังเกิดขึ้นกับท่านทุกผู้ฟัง ทุกทุกคนมีโชคมีชัยกันทั่วทั่วเน้อวันนี้หวยออก